กราบสวัสดีครับมาแล้วครับลูกครัวอีสานนำโชคครับมื้อนี้ก็ คืออยาก ขัวไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับแต่ว่าเป็นพริกแกงใต้ครับ ไปซื้อ มาในตลาดครับกับ คนใต้อีหลีครับ อยู่ตลาดมันจาเฮาไป ติดตาม ขัวไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง นี่ครับผม นี่พริกแกงใต้พริกแกงเหลืองนะครับ ไก่หน่อไม้ส้มใส่ขวดเดียวมื้อนี้ ลูกโดดกับเป็น ใบแมงลัก ไอ้ตูเหล้ากันเฮาครับ เอาจัดไปครับเปิดแก๊สบัดนี้ เปิดแก๊สครับ ติดแล้วเดี๋ยว เอาครับพี่น้อง พริกแกงลงไปครับ ลงไป น้ำปลาแดกครับน้ำปลาแดก โอ้หอมน้ำปลาแดก เคี่ยวให้มันหอมๆเลยครับมัน เคี่ยวให้พริกแกงมันหอมมันสุกก่อนนะครับจังค่อยเอาไก่ลง โอ้หอมพริกแกงไก่ ได้กิน ขมิ้นเหลือง ตามด้วยน้ำปลาแดกเฮาหอม เอาครับพี่น้องพริกแกงก็ได้หอมแล้วนะครับ จัดไป ไก่ลงครับไก่ลงวันนี้ คั่วให้เนื้อไก่มันสุกวันนี้พี่น้อง จังค่อยเอาน้ำใหม่ลงนะครับ โอ้ยเหลืองหอม พี่น้องเอ้ยหอมหลายหอมหลาย ได้กินไอของ จังหวัดใต้ ทางภาคใต้ กับอีสานบวกกันครับ ครับพี่น้องใกล้จะได้สุกแล้วนะครับ เราก็ตามด้วยหน่อไม้ส้มครับนี่ ใส่ไปเลยพอขวดเดียว ใส่หลาย ใส่หลาย ก็แซ่บหลายเลยครับพี่น้อง โอ้ฮ้อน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 มือ โอเค หยอดน้ำบัดนี้ครับพี่น้อง เอาน้ำพอดีพอดีเลยครับ พอแล้ว นี่ครับ คันตวงเป็นแก้วก็อยู่ประมาณจัก2แก้วเนี่ยครับ2แก้ว2แก้วหรือ3แก้วแล้วแต่ผู้มักดอก ขึ้นอยู่น้ำใหม่มันหลายบ่หลาย
พ่อครับหิวข้าวไฟแล้ว
ครับเดี๋ยวพอเฮ็ดให้ครับหิวข้าวแล้วครับน้ำโชค ผงชูรส1ช้อนครับพอ คนครับบัดนี้รอเดือด ก็ใส่ผักอีตูเอ้ยผักกัน ใบแมงลัก นี่ครับ ปิดฝา รอตอนเดือดพี่น้อง อ๋อขอบคุณครับเพิ่นอยากกินไข่ต้มครับ
ครับ
2ฟอง เอาคำยั่วๆจ้าเด้อ นี่หนาฟินครับหนาฟิน ฟินหลายยกโป้น้ำ เยี่ยม เอาสด เงยหน้า ฟินวะครับ เอิ้นเพิ่นมากินข้าวเร็ว เอิ้นให้พี่น้องเข้ามากินข้าวเร็วๆมากินข้าวเด้อครับ
พี่น้องมากินข้าวด้วยครับ
เอาเดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวต่อครับบาด โอ้ยว่าหก นะครับ นี่กำลังขึ้นครับกำลังขึ้นกำลังเดือด กำลังโอ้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  เอาครับพี่น้อง นี่ เปิดฝากัน ตามด้วยผักอีตูลาวครับ จัดไปครับ โรยไปเลยครับ ลูกโดดใส่ก้อนมาเลย ลูกโดดมันสิบ่สุกครับพี่น้อง ลงไปโรยหน้าเพื่อเป็นสีสัน นะครับพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย สุดยอดคัก เอ้ยสีสันเบิ่งวันนี้พี่น้อง ว้ายเป็นตากินว่าวันนี้พี่น้องเอ้ย มามามาเอา หวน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  เป็นภาษาอีสาน วรคำ คำว่าแปลว่าเก็บมากมาก เอาครับพี่น้องปรุงหม้อกัน เอาครับพี่น้องปรุงหม้อมาแล้ว โอ้ยเบิ่งสีสันดูครับ ย่านเผ็ด เอาครับพี่น้อง ยั่วๆจ้า บ่พอได้กับฮ้อนบ่แม่นม่อมถนัดเด้ ครับ หอม น้ำปลาแตกเลย รสชาติไม่ต้องพูดถึงครับ หอมปลาแดก หอมพริกแกง นัวแซ่บสรุปแล้วครับ เอาก็แค่นี้แหละครับฝากติดตามลูกครัวอีสานนำโชคด้วยครับกดซับกดกระดิ่ง กดซับตะไคร้ด้วยนะครับ ลูก ในบ้านหวานในสวนพึ่งหัดเฮ็ดหัดทำครับก็ขอกดไลค์กดติดตามลูกในเด้อครับพี่น้องเลย อ่ะ บ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับด้วย